หลายคนเลยนะครับเคยสงสัยว่าแบตเตอรี่ lithium ทั้ง2ชนิดนั้นสามารถที่จะใช้ตัว control charge หรืออุปกรณ์ชาร์จชนิดเดียวกันได้หรือไม่นะครับวันนี้ผมจะมาทำการอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจกันนะครับสำหรับหลักการชาร์จของแบตเตอรี่ทั้ง2ชนิดนี้ก่อนอื่นเราก็มาดูความแตกต่างของตัวแบตเตอรี่ทั้ง2ชนิดกันเลยนะครับว่าคุณสมบัติและก็สเปคต่างๆนั้นจะมีความแตกต่างกันในด้านใดบ้างนะครับเรามาดูกัน เรามาเริ่มกันที่แรงดันใช้งานกันก่อนเลยนะครับ สำหรับแรงดันใช้งานของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับจะอยู่ที่ 3.2 โวลต์นะครับและสำหรับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับแรงดันใช้งานจะอยู่ที่ 3.7 โวลต์ครับผมตัวถัดไปนะครับจะเป็นแรงดัน cut off นะครับผม แรงดัน cut off หรือแรงดันที่แบตเตอรี่จะหยุดการจ่ายกระแสไฟนะครับโดยแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับจะอยู่ประมาณ 2.5 โวลต์นะครับ และสำหรับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนก็เช่นกันครับแรงดัน cut off ก็จะอยู่ประมาณ 2.5 โวลต์เช่นกันครับผม ตัวต่อไปนะครับจะเป็นแรงดันสำหรับการชาร์จ แรงดันไฟสำหรับการชาร์จให้กับแบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตนะครับแรงดันชาร์จจะอยู่ที่ประมาณ 3.6 ถึง 3.65 โวลต์ครับและแรงดันสำหรับการชาร์จให้กับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนั้นแรงดันจะอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นความแตกต่างกันบ้างแล้วนะครับสำหรับแบตเตอรี่ทั้ง2ชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงดันสำหรับการใช้งานเองนะครับรวมถึงแรงดันสำหรับการชาร์จนะครับทั้ง2ชนิดนั้นก็จะมีความแตกต่างกัน ไปกันที่สเปคตัวต่อไปกันเลยนะครับก็จะเป็นกระแสสำหรับการชาร์จนะครับ กระแสจะอยู่ที่ 1C จนถึง 2C นะครับกระแสสำหรับการชาร์จให้กับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 1.6 แอมป์อาวนะครับหรือ 1,625 มิลลิแอมป์อาวนะครับสำหรับความจุของกระแสนั้นนะครับก็จะแตกต่างไปตามขนาดและก็รุ่นของแบตเตอรี่นะผมจะยกตัวอย่างเช่นแบตเตอรี่ชนิดเดียวกันเลยนะครับจะเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับตัวนี้จะมีความจุของกระแสอยู่ที่ประมาณ 2,200 มิลลิแอมป์อาวนะครับถ้าจะมาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้ความจุจะอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับจะเห็นได้ว่าแบตเตอรี่ชนิดเดียวกันนะครับแต่ความจุต่างกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับรุ่นของ แบตเตอรี่นั้นๆนะครับสำหรับคุณสมบัติทั้ง 4 หัวข้อที่ได้กล่าวมานี้นะครับจะเป็นคุณสมบัติเฉพาะเลยนะครับของแบตเตอรี่แบบ lithium นะครับทั้งลิเธียมฟอสเฟตและก็ลิเธียมไอออนนะครับ คราวนี้เราก็มาดูหลักการชาร์จของแบตเตอรี่ทั้ง 2 ชนิดกันนะครับโดยผมจะเริ่มจากแบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตขนาด 32650 กันก่อนนะครับ โดยหลักการชาร์จแล้วนะครับแหล่งจ่ายไฟสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตหรือแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับหลักการชาร์จก็จะเป็นการชาร์จแบบกระแสคงที่แล้วก็แรงดันคงที่นะครับ CC ก็คือ constant current นะครับ แล้วก็ส่วน CV ก็คือ constant voltage ก็คือแรงดันคงที่นั่นเอง หลักการชาร์จของแบตเตอรี่ก็จะเหมือนกันนะครับ คือเราทำการจ่ายกระแสคงที่และแรงดันคงที่ให้กับแบตเตอรี่ที่เราต้องการชาร์จนะครับ เรามาดูกันที่แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด 32650 กันนะครับ สเปคนะครับ แรงดันชาร์จของเรานะครับ ก็จะอยู่ที่ 3.6 ถึง 3.65 โวลต์นะครับ ส่วนกระแสชาร์จนะครับ กระแสชาร์จนั้นนะครับ ตามสเปคนะครับเขาจะกำหนดมาว่าจะให้เราชาร์จที่ 1C ถึง 2C นะครับ คือกำหนดให้เราชาร์จเลยสำหรับ C นะครับ C คืออะไรนะครับ C ก็คือ rate การชาร์จแล้วก็ discharge ของตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็คือกระแสในการชาร์จ แล้วก็กระแสในการจ่ายไฟนะครับของตัวแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะมีสูตรนะครับ คือความจุของกระแสของแบตเตอรี่นะครับ มีหน่วยเป็นแอมป์อาวนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ขนาด 32650 ตัวนี้นะครับ ความจุของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณที่ 6,000 มิลลิแอมป์อาว อย่างนี้นะครับ ในอัตราส่วนการชาร์จนะครับ ในการชาร์จที่ 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมง 1C นะครับ ก็คือก็มีความหมายว่าใน 1 ชั่วโมง เราชาร์จด้วยกระแสที่ 6,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ เราจะสามารถทำให้แบตเตอรี่เราเต็มภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ ส่วน 2C นะครับ ก็จะเป็นการชาร์จด้วยกระแสจำนวน 2 เท่านะครับ ก็คือคูณ 2 เข้าไปนะครับ ดังนั้นนะครับ 2C ก็คือการชาร์จแบบ 2C ก็คือการชาร์จด้วย กระแส ที่ 10,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับ เราจะชาร์จแบตเตอรี่ของเรานะครับ ให้เต็มภายใน 0.5 อาวนะครับ การชาร์จแบบ 2C นะครับ ก็คือจะเป็นการชาร์จด้วยกระแส 2 เท่านะครับของความจุแบตเตอรี่นะครับ เราก็ทำการชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ แบตของเราก็สามารถเต็มได้ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่าการชาร์จของแบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตนะครับ จะเป็นการชาร์จที่ไวมากเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการชาร์จของแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ ผมจะอธิบายกับแบตเตอรี่ขนาด 18650 นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น NCR B นะครับ 18650B นะครับ จะเป็นของ Panasonic สเปคนะครับ แรงดันชาร์จนะครับ จะเท่ากับ 4.2 โวลต์สำหรับตัวแบตเตอรี่ 18650 Panasonic ตัวนี้นะครับ แล้วก็กระแสในการชาร์จนะครับ จะสามารถชาร์จได้ 1 ถึง 1.6 แอมป์นะครับ และสำหรับความจุของกระแส แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ตามสเปคที่ให้มานะครับจะอยู่ที่ 3.2 แอมป์อาวนะครับสำหรับหลักการชาร์จก็เหมือนกันเลยนะครับเราก็จะชาร์จด้วยกระแสคงที่นะครับแล้วก็แรงดันคงที่นะครับสมมติเครื่องชาร์จของเรานะครับมีกระแสคงที่อยู่ที่ 1 แอมป์แล้วก็จ่ายแรงดันคงที่สำหรับการชาร์จให้กับแบตเตอรี่แบบ lithium ไอออน 1650B นะครับอยู่ที่ 4.2 โวลต์จากความจุของแบตเตอรี่นะก็คือ 3.2 แอมป์อาวนะครับเมื่อเราทำการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยกระแสที่ 1 แอมป์เราก็จะทำให้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเต็มได้ภายใน 1.2 ชั่วโมงนะครับ นี่คือเวลาในการชาร์จด้วยกระแส 1 แอมป์นะครับเราจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ให้เต็มภายในเวลา 3.2 ชั่วโมงนะครับหรือถ้าเราต้องการที่จะชาร์จกระแสสูงสุดเลยนะครับก็คือ 1.6 แอมป์เวลาในการชาร์จเราก็จะน้อยลงเมื่อเราชาร์จ ที่ 1.6 แอมป์นะครับเวลาในการชาร์จของเราก็คำนวณได้อย่างนี้นะครับ นี่คือความจุของแบตเตอรี่นะครับเราก็ชาร์จด้วยกระแส 1.6 แอมป์อันนี้ตัดไปนะครับเราก็จะสามารถชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ให้เต็มภายในเวลา 2 ชั่วโมงนี่คือคุณสมบัติของแบตเตอรี่แบบ lithium ไอออนจะเห็นว่าการชาร์จของแบตเตอรี่ทั้ง 2 แบบนี้นะครับทั้ง 2 ชนิดนี้นะครับจากคุณสมบัตินะครับของการชาร์จและก็ระยะเวลาในการชาร์จของแบตเตอรี่ทั้ง 2 ชนิดนะครับซึ่งแตกต่างกันมากเลยทีเดียวนะครับดังนั้นนะครับการเลือกเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับให้กับแบตเตอรี่ทั้ง 2 ชนิดนี้นะครับเราควรจะมีเครื่องชาร์จเฉพาะของแบตเตอรี่นั้นๆนะครับเนื่องจากกระแสในการชาร์จและก็แรงดันในการชาร์จจะแตกต่างกันเลยนะครับหลายคนคงจะมีคำถามสงสัยอยู่ในใจว่าเราสามารถที่จะใช้เครื่องชาร์จของตัวแบตเตอรี่แบบ lithium ไอออนไปชาร์จให้กับแบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตได้ไหมนะครับจากคุณสมบัติที่ได้อธิบายมาจะเห็นได้ว่าแรงดันในการชาร์จของแบตเตอรี่แบบ lithium ไอออนนะครับจะมีแรงดันที่สูงกว่าแรงดันของแบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตหรือในทางกลับกันถ้าหากเราใช้เครื่องชาร์จสำหรับลิเธียมฟอสเฟตไปชาร์จให้กับแบตเตอรี่แบบ lithium ไอออนนะครับจะเห็นว่ากระแสในการชาร์จของแบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตนะครับจะมีค่าค่อนข้างสูงมากนะครับซึ่งอาจจะทำให้แบตเตอรี่ของเราเสียหายได้นะครับ อีกเรื่องนึงนะครับผมอยากจะฝากไว้นะครับสำหรับผู้ที่จะประกอบแบตเตอรี่แพ็คกับแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมฟอสเฟตหรือว่าเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับการเลือกใช้ตัว BMS ควรจะเลือกใช้ตัวที่ได้รับการออกแบบมาเฉพาะแบตเตอรี่นั้นๆนะครับเราไม่ควรจะไปใช้ตัว BMS ที่สลับกันนะครับก็ควรจะพิจารณาดูก่อนที่เราจะทำการต่อด้วยนะครับ จากที่ผมได้อธิบายคุณสมบัติของแบตเตอรี่นะครับเกี่ยวกับการชาร์จเราจะเห็นว่าไม่ได้มีความยุ่งยากมากเลยนะครับเพียงแต่เราต้องมีตัวแหล่งจ่ายไฟที่เป็นแหล่งจ่ายไฟแบบจ่ายกระแสและแรงดันคงที่นะครับแล้วก็ตั้งค่าไว้สำหรับแบตเตอรี่ชนิดนั้นๆนะครับ ความจริงแล้วนะครับเราสามารถที่จะทำการชาร์จแบตเตอรี่ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตามนะครับด้วย power supply หรือว่าเป็น switching ได้นะครับแต่มีข้อแม้อยู่นะครับว่าเราต้องปรับแรงดันและก็กระแสที่ power supply ตัวนั้นนะครับจ่ายให้กับแบตเตอรี่ที่เราต้องการชาร์จนะครับควรไม่เกินสเปคนะครับในเมื่อเราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ของเรากับ power supply หรือว่าตัว switching ได้นะครับแล้วเราทำไมจำเป็นต้องมีตัว control charge ด้วยนะครับเหตุผลง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัว power supply หรือ switching นะครับเราไม่สามารถที่จะทำการตัดกระแสหรือแรงดันนะครับในขณะที่แรงดันและก็กระแสของเราเต็มแล้วนะครับก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับถ้าหากเราไม่มีวงจรในการตัดกระแสและแรงดัน ดังนั้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีตัวนี้เลยจะเป็นตัว control charge นะครับให้สำหรับแบตเตอรี่ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดลิเธียมฟอสเฟตหรือว่าเป็นชนิดแบบลิเธียมไอออนนะครับสำหรับวิธีการต่อใช้งานนะครับตัว control charge ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพื่อที่จะทำการอธิบาย แล้วก็สาธิตวิธีการใช้งานให้ดูกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้าหากถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ